ปรากฏว่า เจ้าของบ้านเจ้าของมูลนิธิเนี่ย วิพากษ์สิ่งที่ผมเขียนสำนวนคุณใช้ไม่ได้เลย มันเป็นวันที่ทำให้ผมกลับมาทบทวนตัวเองว่า เฮ้ยผมไม่ใช่นักเขียนนี่หว่า ผมคือ นักข่าวที่มาถอดเทปนักข่าวถอดเทป คนเขียนข่าวแล้วมาถอดเทป ซึ่ง มันไม่ได้ สำนวนมันไม่ได้สร้างแรงจูงใจไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจอะไรให้กับคนเขียนเลย นั่นเป็นอันนี้คือ8ปีมาแล้วที่ผมฉุกคิดขึ้นมาได้เอ๊ะเราต้องปรับปรุงเรื่องของการเขียน เราต้องปรับปรุงเรื่องของการเขียน นี่คือตำราของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามัน มีความสำคัญยังไงที่ ผมต้องมาปรับตัวเองในเรื่องของการเขียน สไตล์หน้าของสนุกอาจจะเป็น บทความเป็นบล็อก สั้นๆ issue เหตุการณ์ร้อนๆ แต่ว่า มันจะมีอะไรที่จะทำให้ มันมีความลึกซึ้งลงไปกว่านั้น ที่จะเปลี่ยน หรือว่าสร้างคุณค่าให้กับผู้อ่านเพิ่มมากขึ้น โอเคผมจะเล่าอะไรอดีตอะไรให้ฟังหน่อย เมื่อตอน19ปีที่แล้ว วันหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะเป็นกลายไปเป็น อันนี้อาจจะไปเป็นงานเขียนของผมก็ได้ พูด แล้วกลายเป็นเขียน อันนี้จะเป็นวิธีการที่จะช่วย สำหรับนักเขียนในอนาคต วันหนึ่งผมจัดอะไรผมเชิญคนหนึ่งไปพูดมาพูดในรายการวิทยุผมคนนั้นชื่อปรเมศวร์ มินสิริ รู้จักไหม รู้จักไหม วันนั้น Sanook.com มีพนักงานอยู่ประมาณ5คนในปี 2540 ยุคนั้นเป็นยุคของเว็บ portal เอาลิงก์มาแปะรวมๆกัน สไตล์ของสนุกก็คือ ทำแบบ Yahoo อะ ทำแบบ Yahoo ปรเมศก็เล่าให้ฟัง ว่าเขาได้แรงบันดาลใจยังไงณวันนั้น วันที่ผมรู้จักปรเมศอะ วันนั้นเขาเขียนหนังสือ Netscape 3 ฮะ ขายเป็นหนังสือที่ขายดีละ ปรากฏว่า หลังจากนั้นเนี่ย ในปี 2543 เนี่ย สนุกเนี่ย ถูกขายไป ให้กับบริษัทชื่อ MIS และปรเมศก็ได้ เทคเว็บไซต์หลายๆเว็บรู้จักคนนี้ไหมครับ รู้จักคนนี้ไหม มันจะมีส่วนหนึ่งรู้จักไหมฮะ
รู้จักค่ะ
ฮะ
รู้จัก
รู้จัก คนนี้คือคุณประกอบเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย แกทำเว็บไซต์YouTube Hotsia
อืม
ซึ่งเดินทางไปทั่ว พม่าเมืองไทยเนี่ย แล้วก็ทำคลิป YouTube แล้ววันนี้รายได้เนี่ยมาจากคลิป ไม่ได้มาจากเขียนนะ มาจากคลิป
อืม
ได้เป็นแสนนะเอางี้ดีกว่า ผมทำคลิปเหมือนกัน ถ้าน้องๆเข้าลองเข้าไปดูที่ youtube.com/trimemory นะฮะ ลองเข้าไปดูก็ได้ youtube.com/trimemory ผมเคยได้เงินจาก YouTube เนี่ย ประมาณ 600 เหรียญเบ็ดเสร็จรวมกัน 700 เหรียญ ซึ่งเทียบกับเขาไม่ได้เลยนะ เขามี subscriber เป็นแสนคน แต่เวลานั้นเนี่ย คุณประกอบเนี่ยนะครับ เขาทำเว็บไซต์สบาย
อืม
ซึ่งปรเมศเนี่ยคุณปรเมศเนี่ยเป็นคนเข้าไป take
อืม
เว็บไซต์นี้มาเพื่อเอามาเป็นส่วนหนึ่งของสนุก
อืม
นี่ผมเล่า story ให้ฟัง ดูอันนี้ รู้จักเว็บไซต์นี้ไหม เขาเป็นหนึ่งในเว็บไซต์ที่ถูก take นี่คือเจ้าของคนที่ก่อตั้ง Marketing Oops รู้ไหมครับ เขาทำเว็บไซต์ชื่ออะไร
คุณรู้ไหม
Simple Mac ใช่ Simple Mac ถูก take เข้ามาเหมือนกัน เวลานั้นอยู่ที่ตึกสามัคคีครับ ตึกสามัคคี ผมยังเข้าไปได้ไป visit ไปเที่ยว
อืม
ดู แล้ววันนี้คอนเทนต์นี่มันที่พูดถึงคอนเทนต์แล้วนะ คอนเทนต์ของ Marketing Oops เปลี่ยนไปละ เป็นเรื่องของดิจิตอล เป็นเรื่องของการตลาดออนไลน์ สมัยก่อนเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้ชาย ถามว่าคนพวกนี้เป็นนักเขียนไหม คุณประกอบกับตุ๊กโกะเนี่ย คุณตุ๊กโกะเป็นนักเขียนไหม เป็นนักเขียนไหมฮะ เป็นไหมเป็นนักเขียนไหม เดี๋ยวเรามาดู definition ที่มันเปลี่ยนไป
อืม
คิดว่าคนในห้องเนี่ยเป็นนักเขียนไหม เขียนไหม เป็นนักเขียนไหม ต้องเขียน จำเป็นต้องเขียน
อืม
อยู่จำเป็นต้องเขียนใช่ไหม ถ้าเลิกจากสนุกไปจะเขียนไหม
ไม่เขียน
เขียนไหม
ไม่เขียน
ถ้าเลิกสมมตินะโอเค โอเค น้องเลิกออกจากสนุกไปเนี่ยเขียนไหม
ผมไม่เขียนแล้วครับ
เลิกเลย
เลิกเลย
น้องอยู่ใน section ไหนครับโทษ
ครับผมดูข่าววิพากษ์ครับ
ผู้ประกาศข่าว
ข่าวภูมิภาค พวกดูต่างจังหวัด
ทาง
อยู่ต่างจังหวัด
ไม่ได้เขียนบทความ
ไม่ได้เขียนบทความ อ่ะ ออกจากสนุกไปยังเขียนไหมครับ
เขียนค่ะ
เขียนเกี่ยวกับอะไร
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวอันนี้อยู่ได้ตลอด ตราบเท่าที่ประเทศไทย อยู่เพราะประเทศไทยเป็นเมืองท่องเที่ยว ผมเป็นบล็อกเกอร์สายท่องเที่ยว แต่ไม่ใช่บล็อกเกอร์ใหญ่มาก อีกตำแหน่งหนึ่งที่เล่าให้ฟังผมเป็นกรรมการเป็นบอร์ดของททท.ด้านเทคโนโลยี ก็เป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวเคยดูแล Twitter ให้ททท. Go 2 Thailand ถ้าใครสนุก Travel เนี่ยส่งไปได้นะสมัยก่อนจะ retweet ให้ มีคนหนึ่งครับ ชื่อคุณศรีรุ้ง ทำเว็บไซต์ทำ Facebook Unseen Tour Thailand ลองดูสิครับมีกี่ไลค์
หลาย
3 ล้านไลค์
หลักล้าน
หลักล้าน เขียนไม่ได้เรื่องเลย มีภาพกับข้อความภาพและข้อความภาพก็ไม่ได้ตัวเองเขียนนะครับ ไอ้ภาพให้ตัวเองถ่ายมาจากไหนไม่รู้เขาส่งมาให้แปะเข้าไป ผมบอกเลยนะ กระทรวงทั้งท่องเที่ยวทั้งกระทรวงทำไม่ได้อะเอางี้ดีกว่า หมายถึงว่าพลังของคนคนเดียวอะ มันมีพลังมากในตัวของโซเชียลมีเดีย ไม่ใช่ว่าเขาเขียนเก่งนะ เขียนเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเอางี้ดีกว่า อย่าไปเทียบกับนักเขียนอสทอย่าไปเทียบกับ เที่ยวรอบโลกไม่ได้เรื่องเลยครับแต่ว่า มันเปลี่ยนไปมาดูนี่อีกคนหนึ่งYouTube ฟิลไทย รู้จักไหมครับเคยได้ยินไหม
นักเขียนเรา
ฮะ
นักเขียนเรา
นักเขียนเราพี่จิ๊บ เป็นทีมคอนเทนต์ เป็นทีมคอนเทนต์ของสนุก สมัยก่อนนะที่ตึกนั่นน่ะ เขาก็ออกละเขาก็ไปทำคลิปฮะเป็นมือทำคลิป ทำคลิปเลยไม่ได้เขียน พูด พูดไปที่ไหนก็พูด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 แล้วก็หาเงินผ่านคลิป เขาจะเป็นคนที่พูดอยู่ตลอดว่าสื่อเก่าตายละ ซึ่งผมเองก็เห็นด้วยกับสิ่งเหล่านั้นนะครับ โอเค ผมลาออกจากช่อง 9 เพื่อ อยากจะมาเป็นนักเขียนเป็นความคิดที่โง่ๆที่สุดนะตอนนั้นน่ะผมยอมรับว่ามันเป็นอะไรที่แปลกๆแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบงานเขียนเนี่ยทั้งที่ได้บทความละ500 บาท แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ฝึกฝนตัวเองนะครับยังไม่ได้ฝึกฝนตัวเองว่า งานเขียนเป็นยังไง หลังจากที่ผมเล่า ประวัติศาสตร์ ของกลุ่มคนเหล่านี้3คนที่เป็นตัวอย่าง ที่เคยทำงานให้กับสนุก เนี่ยฮอตเซียคุณประกอบคุณตุ๊กโกะ และคุณจิ๊บพี่จิ๊บมันทินเนี่ย แพลตฟอร์มมันเปลี่ยนไปละ แพลตฟอร์มมันเปลี่ยนไป ก็คือความล่มสลายของสื่อเก่า สกุลไทยนักเขียน เวลาแล้วก็เทคโนโลยี มาดูตรงนี้เลยครับ นาคีใครอ่านเล่มนี้บ้าง นาคี อ่าน
แสดงว่าไม่ได้อ่าน
โอเค พี่เล่าให้ฟังพี่ไม่เคยดูเลยเรื่องนี้ ไม่เคยดูเลย แต่ ซื้อนิยายมาอ่านสัก 30-40 หน้า ใช้ฉากในปี 2480 ใช้ฉากหรือพล็อตมาดูพล็อต พล็อตเอาหลายๆอย่างมารวมกัน พี่เมื่อก่อนพี่ไม่สามารถจะอธิบายได้ว่านิยายเนี่ย กับบทความ กับสารคดีเนี่ยต่างกันยังไง สารคดีโทษนะสารคดีกับบทความต่างกันยังไง
ผมว่าสารคดีมันเกิดจากเรื่องจริง ต้องถ่ายมาจากจริงชีวิตจริงอะไรเงี้ย
บทความกับบอกต่างกันยังไง หนูดู section ไหน
บันเทิงค่ะ
มันเธอโหนี่ง่ายเลย บทความกับบอกต่างยังไง บทความกับเรียงความต่างยังไงครับ
ป้าต่อ
บทความกับเรียงความต่างยังไง
ป้าต่อป้า
นะ เรื่องสั้นกับนวนิยายต่างกันยังไง
ความยาวอะ
ความยาวถูกต้องความยาว เรื่องนี้นี่อันนี้ผมจะบอกอะไรให้นะครับ ผมก็ไม่เคยรู้หรอก ตอนที่เรียนปีหนึ่ง เขาสอนเรื่อง ภาษาไทยวะ102อ่ะ ก็สอนเรื่องเนี้ยสอนเรียงความ ไม่มีความสนใจไม่ได้รับรู้เลยว่ามันประเภทมันต่างยังไง แต่พอท้ายสุดพอมาดูหนังสือเล่มนี้นะครับคือถ้าใครมีโอกาสนะ ของอาจารย์พิมานแจ่มจำรัดครับ ว่าด้วย writing ว่าด้วย writing การเขียน